โอ้
โอ้ ລະວັງທັບຂາເດ້.
ເອົາລົງເລີຍ ທຳໄມເປັນແບບນັ້ນກະ
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ฉันจับเอาติ ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ກັບທັກທາຍສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວໄລ ພາລຸຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄມ້ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານນ້ອງນ້ຳເນາະ ກຳລັງມາແລ້ວຄັນໜຶ່ງ ຄັນທີສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ ມາ ລຸ້ນກັນເບິ່ງ ຊິຂຶ້ນບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາ ຢຽບ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ເພິ່ນ ມາ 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 ມາ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບື້ອງຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮະ.
เอา โอ้พี่น้อง โอ๊บ รถลุงครับเออ ทางเสาทางไม้มาแล้วพี่น้องเลย นี่เพิ่นเปลี่ยนได้นี่เนาะ
แม่น
เปลี่ยนพี่น้องเลย
เปลี่ยนใหม่ได้
มันบ่ได้ดอกแน่นี่ เปลี่ยนพี่น้อง
ใช้
แป้นพี่น้อง ถือว่ามาครบเลยเนาะ พี่น้อง
ไม่โพ
มันบ่หนีบมือเพิ่นบ่นี่เนาะโอ้ โหจนหะเลย
ไปแล้วพู
มา ทีมงานพี่
มือกล้องบ่ยาว
มือกล้องไฟบาดนี้
โอ้พี่น้องเอ้ย
ไปไหนบาดนี้
โอ้ เอาสบายดีเด้อลุงหนวดโดยโดย
มายืนมาเลยมา
โอ้
ขี่ไม้
ยางหน่อยรถอะไรพี่น้อง
เบิดทั้งสองคันนี่บ่ยังมีมาอีกบ่นี่
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่ อ๋อโดยโดย
เดียวเดียว
มันหนักเลย
หนักเลย
ไม่มาหอดบ้านเบิ่งนำกันเด้อตัวไหนมันบ่งามบ่หยัง เบิ่งให้ มา
มา
สบายดี
เบิ่งเด้อตัวไหนบ่งามเบิ่งเอา
อะไรมันแตก ที่นี่นะครับแตกเกินไป เลยได้ตอนนี้ จำได้
นี่เด้นี่ นี่เด้นี่
แตกบ่นี่
นี่
สบายดีเด้อน้องน้ำเด้อ มันสิทับกันเนาะ ต่อยกันที่ เป็นบางช่วงเราเนาะ
โดย
เพราะว่า ส่วนกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันสิ โค้มกัน
เอาเข้าละ เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลุงกันว่า เอาเข้าไว้นอกคนก่อนผมเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมา ญาติ เพิ่นหิวเข่าได้เอาไม้เอาตอกลงเพิ่น มีแห้งได้นี่นะเนาะ
โดย
เด้อระวังเด้อ
เบิดบ่เอาไว้หม่องเดียวนี่ คือว่าไว้อยู่พังนั่นน้ำ
ไม่
ยุบ ยุบ บ่ได้ดอก โอ้ ยุบยุบ
โอ้แห้งหรอพันหรอโอ้มันอ่อนนะดินนะก็ถ้าดินบ่อ่อนมันก็ได้กว่า
จังแห้งหมูแห้งนะเบิ่งในกว่านี่ โอ้เด้อ ซนไปเลยเนาะ มือกล้องเอายาวมาพี่ว่าเจ้าของอยู่
ก็ ไม่48ตัวนี้เนาะ
48 60บ่
48 48นี่ 80
80
สั่งมาเพื่อเลย 80
หน่อยหน่อย
รถคนไม่เป็น33
โดย
หากสิมาแล้วชิป
ตามบินที่เพิ่นส่งให้แล้วเนาะ
หน่อยหน่อย
ครบสุดเลยเนาะ
สุดแต่ว่าเพิ่มเงินอีกล้านหนึ่งเด้อ พ่อแม่พี่น้องแมวเฮา เพิ่นว่าไม่ หน้า5 คูณ 10นั้น เพิ่นเอาเป็น6 เมตรเลย เนาะเพิ่นก็เลยแพงขึ้นหน่อยนึงเพิ่มอีกล้านหนึ่งเด้อเป็น26,400,000
ทั้งเบิดทั้งมวล 26,400,000
แม่น
โอ้โอ้
วางเด้อระวัง
ระวังเด้อระวังเด้อ
อย่าไปใกล้เด้อเด็กน้อยเด้อ โอ้ยไม่ฮักแล้วแล้วนี่ถ้าจะเป็นโทษ
ไปหน่อย
มาช่วยกันเด้อ
ไปหน่อย
แบบบ่ต้องตัดเลยอันนี้บ่ต้องต่อ6 เมตร
ไปชีกูกับ
ใครดอกลูกชายเพิ่นหลายอยู่พี่น้องเอ้ยซอยกัน
ไปเลย โอ้ตอกเลยวะ
191
ไปหน่อย เอา
มือบ่ ลงเลยลงเลย เฮ้ย ห้องน้ำมานี่ก่อน ห้องน้ำเฮ้ย ห้องน้ำไปมาห้องก่อน มาห้องตัวนี้ก่อน จับเด้อแถวนั้น
โอ้
โอ้เป็นมันแล้ว มีแต่ อันกระขัดใหม่อะไร
งามอยู่งามอยู่
ครับ บอลอยู่ไหนอยู่ อ๋อดื้ออ๋อดื้อ
ตัวนี้48ไม่8เนาะพี่น้อง ไม่48 80
เกินบ่ได้เนาะ
เอามาเพื่อกับล่ำเพื่อเฮ็ด
มาแบบครบเซตเลยพี่น้อง
เหลือแต่
รอบเดียว
เดี๋ยวที่ปะพอ
ผมมีแล้ว มาฮอดจอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เร่งมือเอาทางมาแล้วพอปวกลายบาทเนี่ย เพราะว่ามันเข้านี่
ขนาดลงเสาชื่อเนาะ
แม่น
เอาเสาลงชื่อลงเสาดิ เอาเสาลงเอ้ย
ปวกลุ่มเนาะ
ปวกหลาย
ปวกหลาย
โอ้ ลอยอยู่ดีเนาะใหม่นี่
ไว้ลงเนาะ
ปุ๊บ
งามงาม งานตามมาบหนึ่ง
แบบนี้เลยค่ะ
งามงาม
นี่นะนี่แล้วเด้อหน่อยเด้อ
มันมีเสียงหนึ่ง
แค่ขาเด้อ
นี่ป่ะ เห็นป่ะเห็นตรงนี้เนาะพี่ไปบุญ
เขาบ่ได้แถมบ่
มันมีแถมบ่
ผมจะมาหน้าเราน้ำสั่งกัน
สุดแล้ว
ขันเพิ่ม เลยบ่มีสิทธิ์ขันเพิ่มอย่างเดียว
6 เมตรพอได้นี่เนาะ
อันนี้มาครบแล้วบอกว่า
ยังเสาอันนึง เสาเพิ่นสิมาเปลี่ยนเนี่ยนะ เพราะว่ามันเต็มเลยเพิ่น บ่ได้เอามาหรอก
ไม่ที่มันแมงมันอย่างนั้นมันแตกมันอย่างนั้นทางบ่าวจัน
โอ้ยคำตัวใดมันบ่งามบ่หยังก็คืนเพิ่นได้
ขึ้นได้เตี้ย
แม่น
เอา
เราเบิ่งน้ำกัน
คือแบบนี้จ้ะ
คำว่าซุมเจ้ามันบ่งามบ่เห็นมันบ่คักเลยก็
คือแบบนี้ได้บ่าวจันแต่ว่ามันบ่ได้บ่พานตัวเด็
ได้บ่ได้อยู่ที่
บ่นี่
ได้ก็สิส่วนนั้นไว้ตัวมันตัดเอา
ได้อยู่แล้วกัน
ตัวตัดเอาเด้ได้อยู่ดอกมันลำเส้นน้ำใด
ตัวเดืองนะ
อย่าให้มันห้อยเบิดก็ ว่าได้เนาะเฮาก็
แม่
ได้พ่อจนยวนเอากันกะ บ่นั่นกันก็ได้เนาะ ที่เพิ่นที่โต เพิ่นก็
ได้เด้อ2 3
ตัวคนตัดตัวคนต่อก็มีอยู่นะ
ไม่เอาไหม
โอ้ โอ้
โอ้ระวังทับขาด้วยฮะ
เอาลงเลยทำไมเป็นแบบนั้นกัน ดีได้มัน
มาเลยมาเลยฉันจับเอาดิ
ค่อยๆค่อยๆเอาลงทิศ
เต็งตีนรถแล้วหันลงออกได้
อย่างนี้เนาะ
ต้องมีเทคนิค
มีเทคนิคอย่างไร
เห็นว่ามันจะไปไกลวะ
แป้นก็ลงน้ำเลยแบบนี้เนาะ
เทคนิควะ
โอ้ไปสิแก่ ต้องเป็นไม่เส้นเลย
ทั้งไม่เส้นไม่แป้นเนาะมาครบ หมดเลย
เพราะมันต้องโจมลงมาดิจันเลย
เอ๊บ
จมมาจมมาเงี้ยโอ้ย
เอ๊บ
แม่เอาออกมาพี่บอก
เลี้ยงไม่ลงมาเลย พอจะไหน
จะไหน
ขนาดแค่80 ตัว
80 ตัวบ่
แม่
จันรถไปจัน
เนี่ยหมูนับแต่
ของเข่งเนาะ
โอ้จันรถไหมถ่ายอยู่ขนาด จันทำมาเล่เลยก็แล้วขนาดจันทำมาเล่ นี่จะจับกล้องมาเลย
คนจับเกาะ จะบอกแต่จันอย่างเดียว
จันเลย
จัดการจัน
จัน
เรียกกัน
บินบ่
นะ ได้ละให้ ทางผู้เป็นพ่อเป็นยังเพิ่นคะแนนให้มันลงเห็นเบิดก่อน จัดค่อยจัดอ๋ออัน
เอาลงก่อนก็ได้เดี๋ยวทางเขามาจัดมาอีกก็ได้ แมน เนาะ
ท่านเพิ่มไปก่อนแล้วท่านเพิ่ม
มานั้น
เอา น้องหมูกับเบิ้งชื่อ
มาเลยมือกล้อง
ฮะ มา
โอเคพี่น้อง
เดี๋ยวเป็นมือกล้องให้บจอนก่อนพี่น้องเลย
ไม้แป้นเราเอาไป ว่าง ของอยู่บนเดียวกัน
ไม่ที่แปดอย่างนั้น
คือขึ้นเนาะวันนี้เนาะ
คนละไม้
ขึ้นได้เลยพี่น้อง
จับไป
เนาะ
ไม่แปดจะเต็มจะพูดพี่น้องเนาะ เอาไม่ เป็นปูมาไว้เนาะ กันเนาะ
เป็นมันเลย
โอ้
บ่นี่ใคร
ปล่อยระวังคือยังถือได้หามคืออย่างเดียว นี่มือเด้อ สู้น้องน้ำ
สู้น้องน้ำ
โอ้เราเบิดแห้งจงเศร้าแล้วเราน่ะ
โอ้เสาบ่
ต่อไอ้ต่องิ้ว
ต่อใหญ่นึงกิ้งผู้เดียววะ
บ่ อันนั้นบ่ใหญ่บ่
นี่
โหดดีเนาะ
โหด
เมื่อยเลย เว้ยมากเลย
แต่ หายังมือไม่แป้นบ่ เฮ้ยอยากกินข้าวได้ป่ะเนี่ย
ผมอยากกันสั่งแห้งครับ ออกแห้งส่วนกับกินข้าวเลยเนาะ
อยากเขาแล้วคือยังไงเนาะ ทางเป็นอยากออก
ก็เรื่องเงินเรื่องคำเด้อป่ะนี่ สิโอนเอาให้เราบ่
โอ้ยใครสั่งมากกับเพื่อนน่าสนใจ
ให้เนาะ ไม่ว่าเมื่อเขาหา6 ล้าน
เรื่อง อะไรไปจากด้านเลย
เตา6,400,000
จุ่ม6,400,000
โอนเอาเนาะเป็นบ่ฮับคือเพิ่นว่าเยือดพุด
เชียนะคุณ
ใช้สนามมือกล้องมาเมื่อกี้
บอกเพื่อนได้ใจเนาะ
เฮียเราอ่ะ เดี๋ยวข่อยสิโอนให้เรา
เจ้าจับกล้อง
ทางบ่ลาวเพิ่นเอามอบให้แล้วมื้อนั้น3 ล้านเนาะน้ำข่อย เบิดแล้ว ใช่เลยซื้อกินมาแล้ว มีแต่บริหารเบิ่งเนาะไผสิออกเท่าใดเท่าใดก็ให้
จังว่ากัน
จังว่ากัน
ไปเอาน้องนั่นเด้อ
พี่น้องเอ้ยตามนั้นเนาะ
กินข้าวกันเด้อ
เดี๋ยวโอนเอา
เดี๋ยวจังข้าวมาจัดไม่ตอกไม่เนาะ
หน่อย
ลองหนีมือเด้อ
ให้น้องเพิ่นปล่อยเฮ็ดไปนี่แหละผม ปล่อยอยู่คือ
เดี๋ยวทางมาเบิ่งบัดนี้เนาะ ประเมินทาง
เอาสร้างใด
เอาโอเคสนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ ไม่เพื่อนน้องน้ำกะมาครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลย มีแต่ว่าเตรียม
นอนหนาว
หาสร้างหาหยังมา เบิ่งเนาะพี่น้อง
ไว้ว่า
<coughs>
สามสร้างนะเดี๋ยวนี้นะ
สามสร้าง
ทางช่างพงก็ว่างงานเดี๋ยวนี้ หลายผู้หลายคนก็ว่าอยากเปลี่ยนเบิ่งสร้างไหม
เปลี่ยนโอกาสให้คนอื่นนำนี่
เปลี่ยนให้หมู่ได้โซ่ฝีมือนะ
ไปซะเนาะ
แต่เสียงส่วนมากแล้วกันเนาะ
จะตะเบิดไป
จะตะเบิดบ่ เอา
ไปน้องน้ำไปน้องน้ำ
เนาะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ก่อน
ว่า ไม่ยังบ่ทันเบิดอยู่
บริเวณเรียบร้อยก่อนไหน
เอาเรียบร้อยก่อน
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวไลก็จะได้ขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC วัดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทางช่องบ่าวไลเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี